รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ อึ้ง อินฟลูจีน ไลฟ์ขายสินค้าคนดูกว่า หนึ่งจุดหก ล้านคน ภูมิธรรม เดินงานบางกอกเจมส์ ศูนย์สิริกิติ์ เจออินฟลูจีน ไลฟ์ขายสินค้าคนดูกว่า หนึ่งจุดหก ล้านคน ปิ๊งไอเดีย ชูคนไทยปรับตัวทำการค้ารูปแบบใหม่ ให้ทันการค้าโลก ดันไทยเป็นศูนย์กลางการค้าอัญมณี และเครื่องประดับระดับเจาะตลาดจีน ซึ่งมีประชากรจำนวนมาก นายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ เปิดเผยว่า งานแสดงสินค้าอัญมณีและเครื่องประดับ Bangkok Gems and Jewelry Fair ครั้งที่ หกสิบเก้า จัดขึ้นโดยกรมส่งเสริมและการค้าระหว่างประเทศ ดี ไอ ที พี กระทรวงพาณิชย์ ร่วมกับสถาบันวิจัยและพัฒนาอัญมณีและเครื่องประดับแห่งชาติ องค์การมหาชน หรือ จี ไอ ที เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ทุกระดับรวมถึงนักออกแบบหน้าใหม่ที่ต้องการขยายธุรกิจ สู่ตลาดต่างประเทศ ได้พบและเจรจาการค้ากับนานาประเทศ ปัจจุบัน Bangkok Gems เป็นเวทีการค้านานาชาติที่สำคัญติดอันดับหนึ่งในห้าของโลก และถือเป็นกลไกสำคัญที่ช่วยผลักดันให้ประเทศไทยกลายเป็นหนึ่งในศูนย์กลางการค้าอัญมณีและเครื่องประดับของโลก งานแสดงสินค้า Bangkok Gems and Jewelry Fair ครั้งที่ หกสิบเก้า มีผู้เข้าร่วมจัดแสดงสินค้าจากไทยและจากนานาชาติ ยี่สิบเอ็ด ประเทศ รวมกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย ราย สองพันห้าร้อย คูหา ครอบคลุมทุกประเภทสินค้าอุตสาหกรรม และบริการที่เกี่ยวเนื่องกับอัญมณีและเครื่องประดับ และคาดว่าจะมีผู้เข้าชมงานจากทั่วโลกกว่า สี่หมื่น คน ตลอด ห้า วันที่จัดงาน และคาดว่าจะสร้างมูลค่าการค้าได้ถึงกว่า สามพันสามร้อย ล้านบาท วันนี้โลกเปลี่ยนแปลงเร็วมาก เราต้องก้าวให้ทันการค้าโลกใหม่ ทั้งกฎเกณฑ์กติกาที่เปลี่ยนไป รูปแบบการค้า ตนมาเดินงานบางกอกเจมส์ หลายร้าน เอาอินฟลูเอนเซอร์คนที่มีชื่อเสียงจากจีนมาไลฟ์ขายสินค้า ซึ่งมีผู้ติดตามถึงร้อยล้านคน เปิดไลฟ์เพียงแป๊บเดียว มีคนเข้าชมกว่า หนึ่งจุดหก ล้านคน ซึ่งเป็นการตลาดรูปแบบใหม่ และกระทรวงพาณิชย์กำลังจะทำการค้าด้าน อีคอมเมิร์ซ เชิญอินฟลูเอนเซอร์จากจีนมาช่วยขายของ เพราะจีนมีประชากรจำนวนมากเป็นตลาดใหญ่ ที่น่าสนใจจำนวน สามสิบถึงห้าสิบ คน แต่ละคนมีผู้ติดตามจำนวนมาก บางราย มีผู้ติดตามหลักร้อยล้านคน มาขายสินค้า เจ็ด วัน วันละ สิบ ชั่วโมง ชั่วโมงละ สิบห้า นาที ถ้าประสบความสำเร็จจะได้พิสูจน์ว่าโลกเปลี่ยนแปลงไปแล้วจริงๆ นายภูมิธรรมกล่าว ทั้งนี้อัญมณีและเครื่องประดับของไทย เป็นภาคอุตสาหกรรมที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อเศรษฐกิจ การค้าและการส่งออกของประเทศ โดยเป็นสินค้าส่งออกอันดับ สาม ของไทย และเป็นหนึ่งในสิบอุตสาหกรรมส่งออกสำคัญที่ทำรายได้สูงสุดให้กับประเทศอย่างต่อเนื่อง และในระดับประเทศอุตสาหกรรมอัญมณีและเครื่องประดับ ถือเป็นฟันเฟืองขับเคลื่อน เศรษฐกิจของประเทศที่สำคัญสร้างงาน สร้างรายได้ ให้แก่ช่างฝีมือและแรงงานที่อยู่ในห่วงโซ่อุปทาน ตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำ กว่า แปดแสน คน โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไทยส่งออกสินค้าอัญมณีและเครื่องประดับ คิดเป็นมูลค่ากว่า หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ สืบจากข่าวรายงาน
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีห์มงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์